วันนี้จะมารีวิวรถกันนะ โอเค มาดูเริ่มจากรถแรกกันก่อนเลยดีกว่า เป็นรถมอเตอร์ไซค์ดับเพลิงนะนี่ นี่เป็นไงรถมอเตอร์ไซค์ดับเพลิง เริ่มเลยจะช่วยด้วยช่วยด้วยสมมติแบบนี้นะนี่ก็เป็นหัวฉีดน้ำ ส่วนอันนี้ก็เป็นเออ ตรงเนี้ยเหรอ ก็จะเป็นที่เอาไว้ขี่คนขับอะไรทั่วๆไปเนาะ ต่อไปตรงนี้คือล้อรถที่ทุกคนต้องมีกันนี่ นี่ล้อรถล้อรถอยู่นี่ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นฝาท้ายหลังเลยนะ เหมือนในที่อันนั้นนะ เหมือนรถพ่อ คันโยกอะไรเนี่ยแหละ แล้วก็ที่ปล่อยเผื่อน้ำมันแรงเกิน เอ้ยเผื่อบ้านไง ไอ้ไฟเยอะเกินเผื่อกันไหม้อันเนี้ยอันนี้เป็นไซเรนนะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักนี่ไซเรน ตรงนี้ โอเคนะ โอเคทุกคนเพียงแค่นี้เลยนะ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจนี้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งดิ้งที่ตรงนี้ด้วยนะ